เอาแล้วก็ขอสวัสดีนะวันนี้กับผมนะ TTT นะผมนะไปกดเริ่มเกมก่อนนะขอไปนะ อึ๊บวันนี้กับเกม Habit Animal นะผมเออทุยคนละเกม คือเกม อะไรวะ <laughs> จำช่างมันเถอะครับลิงก์ไม่มีครับผมนะจำลิงก์ไม่ได้ ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปจด ถ้าไม่ได้ทิ้งลิงก์ขออภัยครับผมนะ ก็ดูกันเพลินๆนะแต่ต่อตอนเล่นเสร็จกันเลย ตอนนี้ก็กลับมาแล้วผมนะเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะ ตามชื่อแล้วผมนะให้จดก่อนนะ stop เอาได้ครับผมนะ ก็ที่เก็บอยู่ข้างบนเลยนะผมนะ ขี้เกียจพูดนะผมขอไม่แนะนำเกมนะผมนะแต่ก็โหลดกันด้วยนะช่วยๆเขานะ เกมเนี้ยก็เป็นแนวๆนี่แหละครับก็วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ วิ่งไปเรื่อยๆได้รถคันใหม่อะไรอย่างงี้ผมนะ ไม่มันไม่ได้มีแค่รถคันนี้อย่างเดียวนะวิ่งไปเรื่อยๆเก็บสกอร์ฮะสกอร์อยู่ด้านขวามือครับผมนะข้างบนนะใครเห็นจะสังเกต ส่วนซ้ายมือจะเป็นนั่นแหละ ยิงครับผมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เห็น เอาเข้าไปเกมนี้ถือว่ามันใช้ได้นะสำหรับผู้ชายผมนะผู้หญิงก็ไม่รู้แต่อารมณ์ครับผมนะ แต่ที่รู้ผมชอบเกมนะแม่งชอบแนวเกมยิงปืนนะผมนะ RBG มาช่วย เห็นไหมแค่กดโทรไปก็เลยดีดีฮัลโหลคุยกันเลยเลยดีดีฮัลโหล ถึงแม้จะพังเท่านี้แต่ก็ไม่หยุด ระวังตุ่มสีแดงอะอ้าว ข้อสองเมื่อกี้ใครเห็นมันผมมั่ง แม่งเอ้ย มันก็สามารถเล่นสองคนได้ผมนะ แต่มันต้องอยู่แบบใกล้ชิดกันไงแล้วมี Wi-Fi แต่นี้ผมเล่นเดี่ยวผมนะ มีเสียงอภัยก็ขออภัยนะผมนะ อึ๊บ อู้หู เฉียวข้ามหลังคาไปสองเอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนจนได้ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เลี้ยวผ่านไปโอ้อ้าวคันนี้มันมีเหรอไม่เห็น อ๋อรู้ละคันไหนแม่งมีอะ เฮ้ย เมื่อกี้ก็เห็นมันผมนะ คือบอกเลยว่าเล่นกากมากเล่นกากมากครับผมนะ เล่นกากมาก อึ๊บ พังไปแล้วหนึ่ง ยิงหน้ายิงหน้าสองรั่วได้ไงวะ เอาปืนแหกไปแล้วป้อมหนึ่ง โอ้ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาปันเตียอาปันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอานะก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะผมน่าจะถึงสงกรานต์แล้วนะเมษายนนะ วันนี้วันเกิดผมนะอวยพรให้ผมด้วยนะฮะผม วันที่16มีนาวันเกิดผมนะ อวยพรให้ผมด้วยนะ16มีนานั่นแหละ16มีนาแล้วพูดทำไมฟะ วันนี้วันเกิดผมนะผมนะ อ้าวก็เมษาสงกรานต์แล้วไง ก็เออ สงกรานต์ให้ก่อน <laughs> สงกรานต์ บ้านเขา เดี๋ยวไปแค่เกมพวกสงกรานต์มั่งดีกว่าแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับพวกน้ำหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอันนี้มาโหด ทำไมอันนี้พี่มาโหด เออกระเด็นไป เออ แตกไปหลังท่อ โอ้โห สงกรานต์บ้านเรา ดอกไม้แต่เงามือดิน ก็จำเราโอ้ยเฉียดก็ชื่นใจ ก็อยากได้โอ้ยมันมีเลเซอร์ ลานเอ้ย พุ่งแตกเลยเฮ้ยอันนี้รู้สึกเล่นดีกว่าปกติ อุปสรรคโอ้ แล้วหมื่นเท่าไหร่วะน่ะ เอ้ยหมื่นหรือแสนวะน่ะไม่ได้นับอู้ แตกเลยอ๋อโหสลาย อู้โอ้ย โอ้22,805ผมนะ โอ้ my god เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลย ไม่ได้เปิดกล่องเลือกเปิดใบ เออก็ ถือว่าใช้ได้นะอันนี้ เปิดสองอันก่อนนะจ๊ะ ปุ๊บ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 โอ้โหบอเลย พอเลย อัพดีไหมไม่อัพอ่ะเงินไม่พอ ต่อผมนะ ก็เล่นไปอย่างเงี้ยฟาร์มไปฟาร์มไปนะผมนะ ถ้าเบื่อก็ ผมจะไปหาเกมใหม่อื่นเล่นนะผมนะ ตอนแรกๆเดี๋ยวคลิปเป็นสนุกเลยเล่นไปเล่นมาโคตรมันนะผมนะตอนนั้นนะผมแบบไม่ได้อัดคลิปแต่แบบเล่นไปเล่นมาโอ้โหอะไรวะแม่งตายโคตรง่ายเลยครับผมนะตอนนั้น คุณเชื่อปะแค่ออกถนนผมก็ เฟลหมดละ เมื่อก่อนตอนนั้นช่วยเมื่อก่อน ก็แถวๆเด็กสิช่วยตอนนั้นโอ้โหยังไม่ได้เล่นเลย ตอนนั้นผมนะออกนอกถนนเละเลยค่ะชนถนนช่วยเอ้ยชอบเรียกผิดป่ะ เดี๋ยว แม่งเอ้ยเล่นไปเล่นไปพูดไปพูดไป กลัวแบบเงียบแล้วมันจะแบบ น่าเบื่อไงน่าเบื่อ โอ้ปืนแตกนะไม่แตก โอ้โหปืนนี่มัน อ้าวอะไรเห็น เห็นปุ้งแล้วไม่แตกได้ไงวะปืนมันเทพขนาดนี้ อัปเกรดปืนมาเท่าไหร่รู้ไหม เออ เอาชิบหายแล้วฝากระโปรงแตกตรงท่อเลย ด้องไปคันใหญ่ก็ยังด้อง แตกอะไรเลี้ยวมาเหรอพี่ไม่กลัวน้องพี่มี อือ เอคันนี้ไม่มีโอเค แตกให้หมดสะบัดไป อู้หู แอปเปิลลี่ไปกันไฟ แอปเปิลลี่ไปกันโฮปอ้าว เอาชิบหายแล้วโห ไม่ได้ทำตัวการออกซิเจนแตกเลย เมื่อกี้ แอปเปิลลี่เมกาโฮป นะ โอ้ยขี้เกียจพูด แอด อึ๊บ เออ9แล้วนี่ว่ะก็วันเกิดช่วย อึ๊บอึ๊บนะฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยอาปัน พี่ๆน้องๆฮะช่วยคนกระทืบไหลอุ้ยกระทืบทำไมวะ อย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมกระทืบผมนะผมช่วย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ subscribe ด้วยนะผมนะ อึ๊บมุดตอนท้ายเกมอ่ะเออ คนมันเทพโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอันนี้รู้สึกว่าเยอะเดี๋ยวเราจะมาทำฉากฮาๆกันฮับเบอรี่มันก็ไปที่ มันบินไม่ได้เพราะอย่างนี้บินไม่ได้ นั่นแหละคือถ้าผม เนี่ยอยากเป็นแบบว่าฮับเบอรี่ไปกับไฟไปคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งเออเออบินไปสู่ท้องฟ้า ฮับเบอรี่ไปกับไฟโอ้โห เห็นเห็น อะไรฮับเบอรี่ไปกับไฟไป สองเอ้ยอ้าว แล้วก็สเต็ปได้เมื่อกี้ใครเห็นอ้าว ทำไมผมชอบทำอ้าวปืนแตก เอ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมนะมันจะมีใต้ล่างบอกแดงๆอะไรพังมั่งนะผมนะอย่าให้ตรงรูปสายฟ้าอันใหญ่ผมแตกงั้นเราจะเฟลหมดเลยนะผมนะ อุ้ย เต็มหน้าเลยว่ะ ปืนเดียวพี่ก็ไม่หวั่นน้องอึ๊บไม่คือไม่แอปเบอรี่โอ้โห โว้ อะไรมันจะเทพขนาดนี้ แล้วก็ใครอยากให้ ไม่ต้อง cast ROV ก็ได้ คือ cast ROV แล้วแบบ ผมเผลอไปลบทิ้งไงแล้วมันโหลดไม่ได้อะก็ไม่มีปัญหาผมนะ ก็มีปัญหาได้โหลดไม่ได้แล้วผมนะ ไปดูทุกวัน ไปหาเกมมันๆอย่างเงี้ยแหละ อ้าว อ๋อ ตัวหน้าพังเลย นี่ fail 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 ครับผมนะ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกก็ขออภัยครับผมนะ เนื่องจากมันไม่มีเวลาจริงๆครับผม ก็